สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ หมอกก็ลงหลายแล้วนะครับ มาเปิดน้ำให้สวนแตงนะครับ ทุกคนครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ก็ลูกใหญ่ลูกโตแล้วนะครับ แตงนะครับ ก็ติดบ่ค่อยหลายนะครับทุกคน นี่ครับ ลูกใหญ่แล้วครับ เก็บหมากบงไปต้มกันครับ นี่นะครับ นี่ใบหมากบงนะครับ ภาษาบ้านผมนะครับ หมากบงนะครับ ครับ เอาไปต้มครับ นี่ครับ ปลูกไปเองนะครับ ได้พอต้มแล้วครับ ครับ วิดีโอนี้ก็ทุกคนเบิ่งแตงว่าแก่นใหญ่หรือยังนะครับ ไปพ้อกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ